สรุปราคาผักวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคม 2568 ข้อมูลอ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดสี่มุมเมือง เป็นราคาสูงสุดไซส์ใหญ่สวยเท่านั้น กวางตุ้งใบกิโลกรัมละ 14 บาท กวางตุ้งดอกกิโลกรัมละ 18 บาท กะหล่ำปลีแต่งผลกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท กะหล่ำดอกกิโลกรัมละ 15 บาท กะหล่ำปลีเขียวกิโลกรัมละ 6 บาท กะหล่ำปลีหัวใจกิโลกรัมละ 30 บาท คะน้าต้นกิโลกรัมละ 7 บาท คะน้ายอดกิโลกรัมละ 10 บาท คะน้าฮ่องกงกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดขาวลุ่ยกิโลกรัมละ 10 บาท ผักกาดเขียวปลีกิโลกรัมละ 9 บาท ผักกาดหอมกิโลกรัมละ 30 บาท ผักกาดแก้วกิโลกรัมละ 50 บาท ผักกาดสร้อยกิโลกรัมละ 40 บาท ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละ 12 บาท ผักบุ้งไทย ผักบุ้งแก้วกิโลกรัมละ 20 บาท ผักบุ้งนากิโลกรัมละ 40 บาท ตั้งโอกิโลกรัมละ 50 บาท ผักขึ้นฉ่ายกิโลกรัมละ 90 บาท ต้นหอมกิโลกรัมละ 40 บาท ต้นหอมญี่ปุ่นกิโลกรัมละ 40 บาท ผักชีไทยกิโลกรัมละ 80 บาท ผักชีลาวกิโลกรัมละ 20 บาท ผักชีฝรั่งกิโลกรัมละ 32 บาท รากผักชีกิโลกรัมละ 120 บาท ใบสะระแหน่กิโลกรัมละ 70 บาท ใบกะเพรากิโลกรัมละ 15 บาท ใบโหระพากิโลกรัมละ 15 บาท ใบแมงลักกิโลกรัมละ 20 บาท ใบกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 40 บาท ใบกุ้ยช่ายขาวกิโลกรัมละ 100 บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียวกิโลกรัมละ 70 บาท ดอกหอมกิโลกรัมละ 70 บาท ใบมะกรูดกิโลกรัมละ 55 บาท ใบชะพลูกิโลกรัมละ 50 บาท ต้นตะไคร้กิโลกรัมละ 26 บาท กระชายซอยกิโลกรัมละ 50 บาท กระชายหัวกิโลกรัมละ 40 บาท ข่าอ่อนกิโลกรัมละ 50 บาท ข่าแก่กิโลกรัมละ 35 บาท ขิงซอยกิโลกรัมละ 30 บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ 30 บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ 70 บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ 200 บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ 90 บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ 45 บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ 45 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ 55 บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ 60 บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ 50 บาท พริกยำเขียวกิโลกรัมละ 65 บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ 65 บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ 40 บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ 80 บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ 75 บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ 90 บาท พริกขี้หนูยอดสวนแห้งกิโลกรัมละ 250 บาท พริกจินดาแห้งกิโลกรัมละ 140 บาท พริกใหญ่แห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกชี้ฟ้าแห้งกิโลกรัมละ 150 บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ 300 บาท ถั่วฝักยาวด้วงกิโลกรัมละ 25 บาท ถั่วฝักยาวเส้นกิโลกรัมละ 24 บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ 60 บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ 200 บาท ถั่วงอกกิโลกรัมละ 30 บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ 24 บาท บวบงูกิโลกรัมละ 26 บาท บวบหอมกิโลกรัมละ 26 บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ 16 บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ 20 บาท ชะอมกำละ 15 บาท ดอกแคกิโลกรัมละ 90 บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ 7 บาท ฝักลิ้นฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท ฝักสะตอกิโลกรัมละ 100 บาท มะระขี้นกกิโลกรัมละ 18 บาท มะระจีนกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ 36 บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ 20 บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ 34 บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ 24 บาท มะเขือสดิ้งกิโลกรัมละ 14 บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ 32 บาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดราชินีกิโลกรัมละ 70 บาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ 46 บาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ 80 บาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ 30 บาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ 40 บาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ 9 บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ 30 บาท แตงกวากลางกิโลกรัมละ 13 บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ 26 บาท แตงร้านกิโลกรัมละ 12 บาท ฟักทองทองอำไพกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองลายกิโลกรัมละ 24 บาท ฟักทองเกษตรกิโลกรัมละ 20 บาท ฟักทองศรีเมืองกิโลกรัมละ 24 บาท แตงไทยเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 15 บาท จากตลาดไท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ 30 บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ 15 บาท ข้าวโพดอ่อนกิโลกรัมละ 60 บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ 300 บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ 130 บาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ 100 บาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ 10 บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ 120 บาท ยอดมะขามอ่อนกิโลกรัมละ 120 บาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ 8 บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ 65 บาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ 70 บาท แครอทไทยกิโลกรัมละ 20 บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ 30 บาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ 60 บาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 80 บาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 120 บาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ 0.6 บาท มะนาวเบอร์กลางลูกละ 1.3 บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ 2.1 บาท เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ 200 บาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ 150 บาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ 120 บาท เห็ดหูหนูสดกิโลกรัมละ 52 บาท เห็ดหูหนูแห้งกิโลกรัมละ 290 บาท เห็ดเข็มทองกิโลกรัมละ 40 บาท มะกรูดเบอร์เล็กกิโลกรัมละ 12 บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 16 บาท หน่อไม้ไผ่หวานกิโลกรัมละ 12 บาท หน่อไม้ไผ่รั่วกิโลกรัมละ 10 บาท หน่อไม้ดองกิโลกรัมละ 30 บาท หวานเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 12 ถึง 15 บาท ข้าวโพดข้าวเหนียวเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 14 ถึง 17 บาท เผือกหอมเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ 20 ถึง 22 บาท ถั่วลิสงสดถังละ 10 กิโลกรัม ถังละ 340 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์เล็กหวีละ 10 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์กลางหวีละ 25 บาท กล้วยน้ำว้าขาวนวลเบอร์ใหญ่หวีละ 40 บาท กล้วยหอมทองเบอร์เล็ก 400 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์กลาง 500 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยหอมทองเบอร์ใหญ่ 700 บาทต่อเข่ง เข่งละ 7 หวี กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์เล็กหวีละ 15 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์กลางหวีละ 30 บาท กล้วยไข่จันทบุรีเบอร์ใหญ่หวีละ 55 บาท ต่อไปเราจะไปดูสถานการณ์ทางด้านราคาของมะเขือเปราะ โดยทั่วไปแล้วราคามะเขือเปราะมักจะแพงที่สุดในช่วงหน้าแล้งนะครับ เหตุผลหลักก็คือผลผลิตก็จะลดน้อยลงในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็การขาดแคลนน้ำก็ทำให้ผลผลิตของมะเขือเปราะลดลงอย่างมาก ความต้องการของตลาดก็ยังก็คงที่นะครับ หรือบางช่วงก็เพิ่มขึ้น แม้ผลผลิตจะลดลง แต่ความต้องการของตลาดก็มักจะคงที่หรืออาจจะเพิ่มขึ้นก็เป็นไปได้ ส่งผลให้ราคาสูงขึ้นตามกลไกตลาด ข้อมูลจากแหล่งข่าวระบุว่าในช่วงหน้าแล้งผลผลิตการเกษตรราคาดีทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายและของมะเขือเปราะไม่น้อยกว่า 10,000 บาทต่อเดือน ผลผลิตที่ได้ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด แม้ว่ามะเขือเปราะจะสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีแต่ปริมาณผลผลิตและความต้องการและความสมบูรณ์ของต้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและก็น้ำอย่างมากทำให้ช่วงหน้าแล้งนะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยและก็มีราคาสูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนช่วงหน้าฝนนะครับก็จะประสบกับสภาวะที่เรียกว่าน้ำท่วมน้ำขังนะครับ ก็ทำให้ต้นมะเขือเปราะนั้นก็เหี่ยวเฉาและก็ติดเชื้อราทางราก แล้วก็ทำให้เหี่ยวยืนต้นตายได้นะครับ ก็ส่งผลทำให้ราคาในท้องตลาดก็อาจจะสูงขึ้นนะครับ เนื่องจากผลผลิตออกสู่ตลาดน้อยลงนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผลผลิตและก็คุณภาพของผลผลิตที่ออกสู่ตลาดก็มีผลทางด้านราคารวมทั้งสถานการณ์ทางด้านเศรษฐกิจก็มีผลต่อราคามะเขือเปราะที่ออกสู่ตลาดได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถิติราคามะเขือเปราะย้อนหลังไป 1 ปี อ้างอิงจากเว็บไซต์ตลาดไทยนะครับ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2567 ปีที่แล้ว ราคามะเขือเปราะเฉลี่ยทั้งเดือนอยู่ที่ 39 บาท เดือนสิงหาคม 2567 เฉลี่ยอยู่ที่ 43 บาท เดือนกันยายน 2567 เฉลี่ยอยู่ที่26 บาท เดือนตุลาคม 2567 เฉลี่ยอยู่ที่ 33 บาท พฤศจิกายน 2567 เฉลี่ยอยู่ที่ 27 บาท ธันวาคม 2567 เฉลี่ยอยู่ที่ 34 บาท กุมภาพันธ์ 25ไอ้ไม่ ขอโทษขออภัยครับ มกราคม 2568 เฉลี่ยอยู่ที่ 27 บาท กุมภาพันธ์ 2568 เฉลี่ยอยู่ที่ 20 บาท มีนาคม 2568 เฉลี่ยอยู่ที่ 32 บาท เมษายน 2568 เฉลี่ยอยู่ที่ 27 บาท พฤษภาคม 2568 เฉลี่ยอยู่ที่ 35 บาท แล้วก็ถัดมาเดือนมิถุนายน 2568 เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ 32 บาทนะครับ ราคามะเขือเปราะ เดือน อีก1ถึง2เดือนถึง3เดือนข้างหน้าราคาก็น่าจะ ขยับขึ้นนะครับ ไปกว่านี้นะครับ ประมาณ น่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ 40 บาทต่อกิโลกรัมนะครับ เนื่องจาก เป็นช่วงที่ ฝนตกชุกนะครับ น้ำอาจจะท่วมขังในแปลง มะเขือเปราะทำให้ต้นได้รับความเสียหายก็ทำให้ผลผลิตออกน้อยนะครับ ก็ทำให้ราคาที่ของมะเขือเปราะออกสู่ตลาดก็จะทำให้ราคา ปรับสูงขึ้นได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ คุณภาพของผลผลิตแล้วก็สภาวะทางด้านเศรษฐกิจ ก็มีผลต่อราคาได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กันได้เลยนะครับผมนะครับ หัวข้อก็มีว่านะครับประสบการณ์การเป็นพ่อค้าใหม่ขายผักนะครับที่ตลาด ค้าส่งตลาดสี่มุมเมืองนะครับ ประสบการณ์ครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกในชีวิตกับการเป็นพ่อค้าขายผัก ครั้งแรกก็เล่นตลาดบิ๊กเนมเลยครับ ล่อสี่มุมเมืองเลยครับ วันที่ 15 เมษายนนะครับ กลางตลาดกลางสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เอาผักชีนะครับไป 18 กิโลกรัมนะครับเอาไปน้อยมากนะครับ 18 กิโลกรัมนะครับ ที่เอาไปแค่นั้นก็เพราะนะครับอยากจะไปดูนะครับ ไปรู้ไปเห็นนะครับใน ไปศึกษานะครับ เรื่องของการขายผักนะครับ และการเป็นพ่อค้าขายผักเขาเป็นกันยังไงนะครับ ก็อีกอย่างตัวเองนะครับทำสวนคนเดียวก็สามารถ ถอนและก็ มัด กำผักชีได้วัน ละแค่นั้นเองนะครับวันละแค่นั้นนะครับ ก็เข้าไปถึงหน้าตลาดนะครับก่อนนะครับผ่านด่านเก็บเงินเข้าตลาดนะครับไป ถึงประมาณ 17:30 น.นะครับ เจ้าหน้าที่นะครับก็จะจัดรถนะครับจัดระเบียบรถนะครับโบกรถให้จอดชิดซ้ายนะครับ ต่อคิวจากคันอื่นๆนะครับที่จอดอยู่ก่อนแล้วนะครับ แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่เขาไปว่าผมมาขายครั้งแรกนะครับ มาลองขายผักดูครับ แนะนำผมหน่อยนะครับ เขาก็จึงบอกว่าที่นี่เปิดให้ขายเป็นรอบๆนะครับสำหรับร้านค้า ผัก โดยเปิดรอบต่อไป 19 นาฬิกาให้จอดรถ รอ ที่นี่ก่อนนะครับ ระหว่างจอดรอนะครับรถคันอื่นๆที่มาจอดรอก็เปิดผ้าคลุมผักตัวเองออก แล้วก็สังเกตเห็นว่า ตอนจอดรอเข้าตลาดนั้นก็จะมีพ่อค้าตัดผักไปขายนะครับ หรือเอาผักไปขายต่อที่ตลาดอื่นๆเช่นตลาดไทยเป็นต้น ถามแล้วก็ได้ความว่าเวลาผักที่ตลาดไหนขาดเขาก็จะ เอาไปหาจากอีกตลาด ก็ถ่ายเทกันไปกันมานะครับ นอกจากนั้นก็จะมีคนเมียนมานะครับมาตัดซื้อผัก กับ รถที่จอดรอเข้าตลาดนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าตกลงราคาซื้อขายกันได้ก็ขนลงรถเลยใส่รถเข็นที่มีพนักงานรับจ้างขนอยู่แล้ว ได้เลย ส่วนคันไหนตกลงราคาขายกันไม่ลงตัว ก็หรืออยากเอา เข้าไปขายเองข้างในลาน หรือไม่มีคนตัดซื้อก็จะรอเข้ารอบต่อไปคือรอบ 19 นาฬิกา ถ้าเราเอาผักเข้าไปขายในลาน สำหรับรถปิกอัพเสียค่าเข้า350 บาท ถ้าสมัครเป็นสมาชิกแล้วจะลดลงประมาณ 10% รถ6ล้อ10ล้อ ก็ราคาก็จะแพงขึ้นตามลำดับ ระหว่างจอดรอก็จะมีคนเข้ามาถามไถ่หาซื้อตัดผัก กันอยู่ตลอด ถ้าขายข้างหน้าตลาดได้ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าเข้าตลาด แต่หากคนที่ซื้อเอาผักเข้าตลาด เขาจะต้องจ่ายเองเท่าที่สังเกตดู เป็นเช่นนั้นครับ ระหว่างรอก็เห็นว่าอาชีพพนักงานขนผักนั้นรายได้ดีมากสอบถามน้องเขย ที่ทำงาน ตลาดไทยมาก็ระบบคล้ายๆกันนี่แหละ คือคนขนผัก ซื้อเสื้อวินจากตลาดราคาไม่ถึงหมื่นน่าจะราวๆ 6,000 ถึง 8,000 บาทนี่แหละครับ จำได้คร่าวๆแล้วเวลาทำงานในแต่ละวันก็จะจ่ายเปอร์เซ็นต์นะครับ รายได้ให้กับตลาด วันหนึ่ง ไม่ถึง100บาท แต่ที่รู้ๆเห็นๆคือพวกเขาขนผัก หากขนไกลหน่อยผักเต็มรถ ก็จะได้เที่ยวละประมาณ200 ถึง 300 บาทเลย ถามน้องเขยที่ทำงานในตลาดไทยดูเขาบอกว่า อาชีพคนขนผักจะมีรายได้วันละประมาณ 1,500 ถึง 3,000 บาทโดยประมาณ โอ้โหนะครับ อาชีพขนผักในตลาดนี้ รายได้ไม่เบาเลยนะครับไม่เบาไม่ธรรมดาเลยนะครับใครสนใจก็ ลองนะครับลองไปหาข้อมูลดูนะครับไปลองหาข้อมูลไปหาติดต่อไปดูลาดเลานะครับ เป็นคนขนผัก ในตลาดเนี่ยนะครับรายได้ดีนะครับรายได้ดีนะครับจริงๆนะครับ อันนี้เขาคงไม่ได้โม้ผมก็เคยรู้จักนะครับผมลุงชัยนี่แหละนะครับ เคยรู้จักกับคนที่เคยไปเข็นผักขายที่ตลาดนะครับเมื่อหลายปีก่อน นะครับหลายสิบปีก่อน เขาก็ทำอยู่หลายปีนะครับก็ มีเงินเก็บนะครับมาตั้งตัวอยู่บ้านได้สบายเลยนะครับ ผมรู้จักอยู่คนหนึ่งนะครับ เขาเคยเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองนะครับลอง ไปสืบหาข้อมูลดูนะครับเอามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ รายได้ดีเหมือนกันแฮะ ผมปลูกผักขายก็ได้ไม่เท่าเขา น่าจะใช่นะครับ ต้องวันละ 1,500 ไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับลงทุนนิดหน่อยแค่ซื้อเซอร์วินมาแล้วก็มาเข็นผักได้เลยนะครับ รายได้ตั้งวันละ1,000 กว่าบาทขึ้นนะครับโอ้ น่าสนใจน่าสนใจ เอามาวกเข้าเรื่องของการขายผักต่อเลยนะครับ มีพ่อค้าตัดผักมาขอเหมาผมหลายคน ถามแล้วก็อมยิ้มไปด้วยพลางก็ว่า ผมมาตลาดใหญ่ขนาดนี้ผมเอาผักมากันเป็นตันขึ้นไป ทำไมผมเอามา18กิโลกรัม ก็บอกเหตุผลไปตามที่เกริ่นมาครับ คนมันเคยกลัวๆกล้าๆมานานและก็อยากจะลองมาขายดูแต่ไม่ทำสักทีวันนี้ก็เลย ตัดสินใจเป็นพ่อค้าครั้งแรกในชีวิต แล้วก็มาตลาดบิ๊ก เอฟเลย ผมอยากจะเข้าไป ดูไปขายข้างในตลาดจึงไม่ขาย ให้พ่อค้าตัดซื้อด้านหน้ายอมเสีย350 บาท เข้าไปขาย ค่าน้ำมันไปกับ กาญจนบุรี ตลาดสี่มุมเมืองก็800 บาทแล้วล่ะครับ พอได้เวลา 19 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ก็ปล่อยรถเข้าตลาดและก็จ่ายค่าเข้าในตลาดที่ด่านผ่านเข้าด้วยเลย พอเข้าไปตามรถที่เขาอยู่ก่อนหน้าแล้วไปถึงลานก็จะมีเจ้าหน้าที่โบกรถให้เราจอดเข้าช่องจอด ซึ่งเราจะเลือกที่จอดไม่ได้ เขาจะจัดคิวเข้าตามลำดับเลย ผมได้ช่องแคบหน่อยๆ กระจกรถแทบเบียดกันเพราะคันซ้ายและคันขวาจอดกินที่มาหน่อย พอจอดรถได้ก็สังเกตดูพ่อค้าคนอื่นๆเขาทำกันยังไง ก็รู้ว่าที่นี่เป็นลานขายผักกันบนรถเลย ผมก็เปิดท้ายรถเอาผ้าใบปูเอาผักชีมาวาง ยังไม่ถึง2 นาทีก็มีแม่ค้าเมียนมาตัดผักรายย่อยมาถามซื้อ เอาไปนั่งขายปลีกที่ลานนั่งขาย ผมก็เช็คราคาขายปลีก และราคาส่งที่หน้าตลาดกับคนเข็นผักมาแล้ว จึงแจ้งราคาไป แม่ค้าคนนี้เพิ่งมาหัดเป็นแม่ค้าใหม่เป็นครั้งแรก เอาละวะคนขายก็ใหม่ คนซื้อก็ใหม่ เขาจึงบอกว่า เขาเพิ่งมาหัดขายวันแรก ขอไปดูราคาเจ้าอื่นๆก่อน ผ่านไปอีก1 นาที มีแม่ค้าเมียนมาอีกคนมาถามราคา ผมก็แจ้งราคาไป เขาขอลดลงกิโลกรัมละ5 บาท เท่าที่ดูก็ขอลดพอเป็นพิธี เพราะถ้าไม่ขอลดคงไม่ใช่ปกติของแม่ค้าแน่ๆ ซึ่งผมก็มาเพื่อศึกษาตลาดเฉยๆ ก็เลยขายให้ไป เขาเหมาทั้งหมด 18 กิโลกรัม ได้เงินมา 1,260 บาท เลยถามพ่อค้าคนอื่นๆดูว่าถ้าเราขายผักในรอบนี้ไม่หมด จะทำยังไง เขาก็บอกว่าวนใหม่ คือออกไปแล้ววนเข้ามาจ่ายค่าเข้าตลาดใหม่ แต่จะเสียแค่ครึ่งราคาจากรอบแรกที่จ่ายไปครับ เขาก็พูดต่อท้ายว่า แต่เขาไม่เคยได้วนก็ขายหมดในรอบเดียวทุกครั้ง วันนั้นก่อนผมจะเข้าไปขาย ผมได้ลองโทรไปถามพ่อค้าคนกลางหลายคนว่า เขารับซื้อผักชีที่ราคาเท่าไหร่ ก็ทราบว่าเขาซื้อที่กิโลกรัมละ30 บาท บ้าง35 บาทบ้างและเรา ต้องไปส่งเขาที่สี่มุมเมืองหรือตลาดไทยด้วย ผมก็เลยตัดสินใจไปขายเองให้มันรู้เรื่องกันไปเลย ผลที่ได้ก็คือผมขายได้กิโลกรัมละ70 บาท ถ้าผมไปทันรอบ 17 นาฬิกา ผมจะขายได้กิโลกรัมละ120 บาทนี่คือที่คนขนผักบอก ราคาจะขึ้นจะลงตามปริมาณผักในแต่ละรอบครับ สรุปคือผมเสียค่าน้ำมันรถไป800เสียค่าเข้าไปภายในตลาด350 บาท ก็รวมเป็น 1,150 บาท ผมขายผักได้ 1,260 บาทก็คงเหลือเงิน110 บาท ก็ซื้อน้ำซื้อขนมกินบ้างคงก็เกือบหมดพอดีนะครับ ก็จบเรื่องราวนะครับของ เกษตรกรท่านนี้นะครับที่นำผักชีเข้าไปขายที่ตลาดนะครับก็เป็น มือใหม่หรือว่า อยากไปพิสูจน์นะครับอยากจะเข้าไปพิสูจน์ว่าเขาซื้อขายกันยังไงมีระบบมี การเจรจา ต่อรองกันยังไงนะครับก็ท่านนี้ก็คงอยากจะรู้นะครับว่า มันพอจะเป็นลู่ทางที่จะ ของเกษตรกรนะครับที่จะนำผักไปขาย ส่ง ยังตลาด ใหญ่ๆนะครับตลาดกลางอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะรู้นะครับ ว่ามันพอจะเป็นลู่ทางหรือว่าทำได้แค่ไหนนะ สรุปก็คือนะครับ จากเนื้อหาจากเรื่องราวที่ท่านนี้เล่ามา ก็คือถ้าเข้าไปขายผักในช่วงจังหวะในช่วงระยะเวลาที่ราคาผักมันขึ้น นะครับในรอบที่ราคาผักมันขึ้นนะครับ ท่านนี้จะขายผักได้ในราคาแพงนะครับในราคาแพง ก็คือถ้าเข้าไป ในรอบ 17 นาฬิกานะครับตามที่เขาเล่ามานะครับ เขาก็จะขายผักได้กิโลกรัมละ100กว่าบาทขึ้นนะครับ120 บาทอย่างเงี้ยนะครับ120 30นะครับเขาก็จะมีกำไรสูงมากนะครับ มีกำไรสูงมากนะครับแต่ทีนี้เขาเข้าไปไม่ทันนะครับในรอบเช้า รอบ 17 นาฬิกาไม่ใช่ รอบเย็นนะครับ 17 นาฬิกานะครับทีนี้ พอไม่ทันก็เลยได้เข้ามารอบ 19 นาฬิกานะครับทีนี้ สงสัยผักน่าจะเข้าไปเยอะนะครับในช่วงนั้นนะครับในรอบ 19 นาฬิกาซึ่งน่าจะมี รถขนผักเข้ามาเยอะ มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยทำให้ผักนั้นเขาเรียกว่า เข้ามาเยอะมันก็น่าจะเรียกว่าล้นตลาดได้ยังไงนะครับ อาจจะไม่ล้นอาจจะเขาเรียกว่ามาเยอะเกินไปนะครับเข้ามาพร้อมกันมากเกินไปนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับ ราคามันก็จะร่วงลงนะครับ จนเหลือกิโลกรัมละประมาณ60 70 80นะครับราวๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร ขายได้ถึง 80 ก็ดีไปนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ ส่วนคนที่ขายได้กิโลกรัมละ6ละ70 หรือว่า 60 นี้ก็ แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ สรุปแล้วถ้าจะเอาไปขายเองนะครับ ถ้าเกษตรกรปลูกผักแล้วจะนำไปขายเองที่ตลาดใหญ่ๆตลาดบิ๊กๆตลาดกลางนั่นแหละนะครับ ก็ควรจะเอาไปเยอะๆนะครับ เอาไปเยอะๆนะครับ เอาไปเป็นได้หลายร้อยกิโลกรัมถึงเป็นตันนั่นแหละนะครับ ถึงจะคุ้มค่านะครับ ถึงจะคุ้มค่า นะครับ ยิ่งถ้าเรา ปลูก อยู่ห่างจากตลาดนะครับ ห่างจากตลาดใหญ่ๆตลาดกลางนะครับ หลายกิโลนะครับ หลายสิบกิโลถึงเป็นร้อยกิโลเนี่ย เรายิ่งจะต้องปลูกเยอะๆนะครับ ปลูกให้มันได้เยอะๆนะครับ เวลาขนไป แต่ละครั้งแต่ละทีมันจะได้ไปเยอะๆมันก็จะคุ้มนะครับ หรือไม่ก็ไปหารับซื้อของท่านอื่นเสริมไปด้วยนะครับ ซื้อผักชนิดอื่นนะครับ จากเกษตรกรท่านอื่นนะครับ บรรทุกเสริมไปด้วยนะครับ ก็หลายๆอย่างอย่างเล็กอย่างน้อยมันก็ได้เยอะได้มากขึ้นเองนะครับ ก็น่าจะ ประมาณนี้นะครับผมนะครับ